ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องบักหัวโตครับ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิไปเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดฟางครับ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านครับ ปลูกไว้กินเอง นี่ครับ ตื่นแต่ตี 4 นี่ครับ จะเฮ็ดกินเช้าครับ ว่าสิซุปนะครับ ว่าสิซุปเห็ด นี่ครับ เห็ดของเฮา พื้นที่น้อยๆ ครับ ปลูกได้ครับ หน้าบ้าน ปลูกไว้กินเอง 10 กว่ามื้อก็ได้กินแล้วครับ บ่เกิน 15 มื้อแล้วครับ นี่ครับ เก็บเห็ดเลยครับ นี่เก็บมาแล้ว นี่กำลังสวยครับ กำลังสิบานครับ สวยงามครับ เก็บสด เก็บใหม่ๆ สดๆ นี่คือสิหวานครับ นี่แหละครับ เห็ดที่เฮาปลูกไว้ ค่อยๆ เก็บไปครับ บรรยากาศกำลังดี เสียงนกเสียงกา เก็บเสร็จแล้วก็จะเอาไปตัดขาครับ เอาไปตัดขาเอาไปแกง แบ่งแกงแหน่จักหน่อย แล้วก็ซุปนำ สำหรับคนที่อยากปลูกบ่ยากเลยครับ ต้องลองเบิ่งครับ อันนี้ผมปลูกแค่ใส่ฟางกับเชื้อเห็ดกับขี้งัวเท่านั้นครับ นอกนั้นก็เป็นวัสดุเหลือใช้ครับ ครับผม เห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้